สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเพดานตัวนี้นะครับผมวันนี้ผมได้ไปซื้อหลอดไฟเป็นหลอดไฟแต่งนะครับผมสีฟ้านะครับผม มาวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากครับผมง่ายมากเลย รถทุกรุ่นก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือรถ Nissanmarch นะครับผมอันดับแรกให้เราถอดเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะครับผมถอดไม่ยากครับผมก็แค่แกะเจ้านี้ออกครับผม ถ้าเพื่อนๆแกะไม่ออกก็เอาไขควงหรืออะไรแงะตรงนี้นะครับผมแงะเปิดได้นิดนึงแล้วก็เอามือดึงออกมานะครับผม หลังจากที่เราดึงออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาหลอดไฟเดิมเนี่ยออกมาซึ่งหลอดไฟเดิมเนี่ยอาจจะร้อนนะครับผมถ้าเพิ่งดับเครื่องเพิ่งอะไรเงี้ย ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ครีมหรือใช้อะไรดึงออกมานะครับผมหรือใส่ถุงมือใส่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะร้อนอันนี้คือผมจอด ไว้ประมาณ5นาทีแล้ว ไม่ร้อนนะครับดึงออกมานะครับค่อยๆดึงอย่างนี้ พอเราดึงออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็คือหลอดไฟดั้งเดิมนะครับผมเป็นสีส้มนะครับ ที่เขาให้มากับศูนย์เลย เราจะเปลี่ยนใส่หลอดไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหลอดไฟแต่งนะครับผมสีฟ้า ซื้อมาจากร้านทั่วไปนะครับผมร้านของแต่งรถทั่วไปนะครับ เดี๋ยวแกะออกมาเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อมา40 บาทนะครับผมเขาจะให้มา2หลอดนะครับ ผมก็ได้ใช้แค่หลอดเดียวนะครับ นี่นะครับ เราก็จับอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยแค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ ดัน ปึ๊บ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ ใส่ กรอบเขาคืนนะครับผม กรอบคืนก็ปกติก็จะมีรูอย่างเงี้ย ตรงกับไอ้ง่างๆของเราอย่างเงี้ย เอาไปใส่ปกติเลยครับ ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองทำการเปิดดูเลยนะครับ ดึงนี่แค่นี้เราก็จะได้ หลอดไฟตัวใหม่แล้วครับผมเปลี่ยนไม่ยากเลยลองเอาไปทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ